สีพามาเบิ่งดอนเนาะอากาศมันสิดีหรือบ่ดีมาเบิ่งนำกันเด้อ ไป มาเลยเลย เบิ่งรอบๆเลยมีแต่ป่าไม้ มีตรงอะยังว่าบนโอยเนาะ
บ่ใส่สลิงเนาะใส่สลิง ได้พังพังพังหนึ่งพุ่น พังหนึ่ง ว้าว
โคตรดีแต่ว่าหาหนาวหนาวหนาว <laughs> เบิ่งรอบๆอ้อมรอบๆเลย
จักหน่อยสิพาไปบ่อน สะพานน่ะ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง
สะพานเขาไต่เขาไปใน นั่นแหละเขาจึงเอิ้นว่าดอน มันเป็นดอนข้างกลางแต่ว่าอ้อมๆค่ะมันเป็น
บ่ดอนนะ
เป็นน้ำเป็นเลน เข้าไปไต่ เบิ่งรอบๆ โคตรดีอ่ะ เย็นดีอ่ะ มันตามมวน
รอบๆมื้อนี้
มื้อนี้บ่มีไผมาเที่ยวสบาย <laughs> อัดของ
เพราะว่ามื้อนี้เขาเรียนประมาณสักบ่ายๆพวกนักเรียนเขามักมาเที่ยว
ดินน้ำ ไปไปเบิ่งบอนเขื่อน ปูนเขาเฮ็ดเขื่อนเลย ไป
ไปก่อนไปก่อน
ตามมาเลย มัน เก้าโมงอะมาเที่ยวที่อากาศดี หรือมาตอนเช้าก็ได้ เจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงได้หมด สามารถลงไปกินน้ำได้
มันเฮิงมันแตกนะเนาะ มืดไปซั่นเลย
มองเงมองเง
มันมืด
มันมืด ระหว่างมันไม่มุม อืม
อ้า
ก็เหมือนทะเลแต่ว่าโบเมนทะเล
วอากาศเย็น
จริงๆมันเป็นคลื่น เป็นคลื่นยังไง เห็นเรา ไปเราไปเบิ่งรอบๆแถวเทิงนี่จะเป็นภู ภูมด บองห่างเขาก็เห็นเป็นเป็นวัดอย่างนี้แหละ สวนผักของ บอกบ้า ตอนเป็นภูอยู่เทิง เอิ้นวัดภูแต่บ่ได้ขึ้นไปเด้อวัดภูมันทางมันไกล เดี๋ยวคนอะไร เรียนหัว
คราวนี้ก่อนถ่ายรูปบอลกันไป
แล้วก็คิดแล้วก็พี่แล้วก็ไปทาง
ยังเที่ยวรอบ
ป่ามันสิลายเนาะมันเที่ยว
ๆคนกำลังเริ่มมาเที่ยวแหละ
เขาโดดเรียนเขาโดดเรียน มันเดินลงมา
จะล็อกคอปะแต่ว่า
อืม เอาของเขาไว้ เขาบอกให้ขามครัว ไปเบิ่งสิ พาไปเบิ่งพาไปเบิ่ง
ยังค่อยๆแน่ เที่ยวรอบ
ตอนเขาอันนี้ แล้วก็มีเรือมันเขาก็ดึงไปดึงไปดึงไป เดี๋ยวนี้เขาเห็ดครัวข้ามไป ไม่เป็น
ขึ้นหนึ่งก็หอบหลายเติบ
มันมีหลักมีหลัก
<laughs> ก็ไม่ซัง ชงมันเค็ง
ต้องใช้หานใจยาก มันก็แปลกนะแต่ว่าแถวพุ่นมันจะ อันน่ะบ่มีน้ำเพราะว่ามีน้ำบอลเล่นบอลเดียวนี่ มันเป็นดอน สมดอนจริงๆ
อยู่ตรงกลาง
สมดอน อากาศโคตรดี เย็นสบายมาเที่ยวได้เด้อ ทางสาละวัน
ทาง ครัวเซ็ต ไก่ๆตัดเลาะตัดห้าง สามารถเที่ยวแวะชมได้
จะเลี้ยวจะซ้ายทางนี้ก็ขึ้นได้
ถ้าแน่ ไปคนผู้เดียว
รู้สึกว่าได้เห็นจริงๆนี่ เสียงนี่ เก็บ น้ำมันมีวังบก นี่บก
นะมันเป็นเลนเป็นหนามมันชื่อหมอกเลย ก็จะเป็นแบบนี้ ให้เข้าได้บ่เนาะเนาะ
มันเป็นเข้าไทยมา เวลาที่ที่ค่ะ มองคุณก็ คือกัน แปลว่ามันเป็นดอนอ้อมอ้อมไปเลย
เป็นดอนกลางอะ
มันเป็นดอนกลาง
ทั้ง ข้างๆมันเป็นน้ำมืด
เห็นบ่ เขาจะบ่ไต่ครัวญาติ <laughs> เราสิเลิกเลยน้ำเนาะ
อืม
อากาศเย็น
อ๋ออากาศดีเลย
รอบๆมันก็จะเป็นสีชมพู
โอ้ ตกใจ
สะไฟไฟ เป็นดอกไฟ รอบๆเย็นอากาศเย็นเย็น
รู้สึกว่า รู้สึกว่าเงียบไปดี <laughs> เพราะ คนบ่ทันมาเนาะ คนเก้าโมง ประมาณที่เที่ยงๆเขามามาลินน้ำกัน ฮ้อน
เขาสิออกไปชิม
กลับไปแล้วอันนี้
ร้านไตครัว
บ่กล้าไปใส่ครัวมัน อ่ากลับแล้ว เที่ยวชมหมดแล้วมีแต่สิกลับแล้วบัดนี้
อาหารเช้า ปานฟงท่านี้
ชมอยู่
งานครับงานครับ อาจจะพาคุณผู้แล้วมือไ
พอยิกลิ้นน้ำมันมันเย็นเกินไปบริ ทำอะไร นั่งชมสักครู่เดี๋ยวกลับ
สบายเกิน บู๊ห่างแดดนะ สองห่างคุณห่างหนึ่ง
ธรรมชาติช้างให้ดีวะ
มีหอทางหมดแดง
อ้าว หลายครั้งหลายๆครั้งชิมาเที่ยวอีก อากาศมันดี
นานๆมาทีหนึ่ง
อืม
ปีหนึ่งทีหนึ่ง มีอะไรบ้าง ฝากติดตามสองชัดร้อนเด้อ
เปิดแหละ
ฝากกดไลค์ กดไลค์กดแชร์ นะ
มายืนทางนี้
ฮะ วออยู่นี่ฮะ
อืม
หมดเลยบอก ฝากติดตาม ส่องสาวสาละวันกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อเดี๋ยวที่ถ่ายให้ระยะหลายๆที่ปิดคลิปไปเท่านี้แล้วเด้อบาย